สะพาน ติณสูลานนท์จังหวัดสงขลา ช่วงนี้จะข้ามไปจากสงขลาไปฝั่งสิงหนครอำเภอสิงหนคร เป็นช่วงสะพานช่วงแรก ก็บริเวณข้างหน้าเป็นจะเป็นภูเขา ซึ่งเรียกว่าเขาแดงแล้วก็บริเวณด้านซ้ายมือแล้วก็ขวามือก็เป็นทะเลสาบ บริเวณนี้ชาวบ้านจะเลี้ยงปลากระพงกันมากส่วนมากชาวบ้านจะเลี้ยงปลากระพงกัน สะพานจะมีสองตอนครับ จะมีสองตอนถ้าจากในเมืองเข้าไปเกาะยอตอนตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าเมตร ประมาณนั้นนะครับ ถ้าเป็นช่วงที่สองก็ตกอยู่ประมาณสักกิโลเมตรกว่าๆ ก็อากาศกำลังดีเลยครับตอนนี้อากาศกำลังดี เป็นสะพานสี่ช่องจราจรครับ ไปสองกลับสอง ด้านหน้าก็เป็นเกาะยอครับอาหารขึ้นชื่อ